โดยเฉพาะใครที่นั่งสมาธิแล้วก็ หาความสงบไม่ได้เลยฟุ้งซ่านนะนั่งดุกดิกดุกดิกอยู่เนี่ยนะ ก็พยายามหา วิธีการอย่างอื่น นะจะใช้วิธีการยกมือสร้างจังหวะก็ได้นะ ที่พระอาจารย์ท่านมาสอน ในแบบของ หลวงพ่อเทียน จิตตสุโภเนี่ยนะ แล้วก็หรือไม่ก็ย้ายรู้ไปตามร่างกายนะพยายามให้สติมันอยู่กับกาย อยู่กับใจก็ดูยากตอนนี้นะดูกายไปก่อนดูเวทนา ความรู้สึกสุขทุกข์ความปวดความเมื่อยอะไรที่มันเกิดขึ้น นะ พยายามยืดหลังให้มันตรงๆแค่นั้นนะ พอหลังมันงอก็จะรู้สึกตัวขึ้นมา พอเผลอไปแล้วนะก็ยืดขึ้นมาใหม่นะ รู้สึกตัวไปแค่นั้น ปฏิบัติใหม่เนี่ยมันยากลำบากไปทุกเรื่องนะ นั่งยังไงก็ไม่พอดีนะ เหมือนจะหงายท้องเหมือนจะหัวทิ่มเหมือนมันเอียง ไปข้างใดข้างหนึ่งเลย นะอันนี้เป็นเรื่องปกติของการฝึกใหม่ๆ เหมือนเราทำอย่างอื่นนั่นแหละ เหมือนเราเรียนหนังสือเหมือนเราทำงานทำการอย่างอื่นนั่นแหละนะใหม่ๆก็งงไปหมดนะ แต่พอฝึกไปสักระยะหนึ่งก็จะเริ่มชำนาญขึ้นมาเอง ถ้า มันไม่เห็นประโยชน์มันก็ไม่อยากจะทำนะเรื่องมีอยู่แค่นั้น นะบางทีจะมีความรู้สึกไม่รู้จะนั่งไปทำไม นั่งแล้วก็ไม่เห็นได้อะไรนะ ปัญหาของเราคือ มันนั่งเพื่อจะเอานี่แหละนะฮะ ถ้ามันนั่งเพื่อที่จะไม่เอาอะไรมันก็จะง่ายขึ้นกว่าเดิมนะ พอนั่งสมาธิแล้วเมื่อไหร่จะสงบสักทีนะ นี่มันจะเอา มาทำด้วยความโลภ ทีนี้พอมันมีโลภะเป็นตัวนำมาเงี้ย มันก็ไม่สงบ นะ ความสงบมันเกิดจากใจที่มีความสุขนะพอใจมันไม่สุขมันก็ไม่อยากจะนั่ง นะแค่นั้นเอง นะเพราะฉะนั้นฝึกตัวเอง นะทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม นะ มันจะสงบไม่สงบก็ช่างมันหน้าที่ของเรามีอย่างเดียวคือ รู้สึกตัว นะค่อยๆรู้สึกตัวไปรู้สึกบ้างเผลอบ้างเป็นเรื่องปกติ จะให้มันรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้นะ ความรู้สึกตัวเองก็ไม่เที่ยง นะตัวสติเองไม่เที่ยงนะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะนี่ที่เราฝึกอยู่นี่ก็ฝึกเพื่อให้ยอมรับความไม่เที่ยงนี่แหละ ความไม่แน่นอนของกายของใจ เปลี่ยนแปลงเกิดดับอยู่เสมอ ฝึกเพื่อให้ใจมันยอมรับก่อนในเบื้องต้น มันง่วงเนี่ยนะแน่นอนว่าเราไม่เคยตื่นแต่ดึกแต่ดื่นขนาดนี้ยังไงมันก็ง่วง ผ่านไปสักอาทิตย์นึงมันจะเริ่มคุ้นชินขึ้นมานะ ง่วงก็ยอมรับมันพยายามฝืนแค่นั้น ใหม่ๆก็แค่ฝึกทำความเพียรอย่างเงี้ย ท่านมีความเพียรมีความอดทนอยู่ภายในเนี่ยเดี๋ยวมันค่อยๆดีขึ้นเอง นะแต่ถ้า พอเจอทุกข์แล้วก็วิ่งหนีอันนี้จบเฮเลยนะ พอเจออารมณ์ที่ไม่น่าชอบใจนะ ความง่วงความไม่สงบมันไม่น่าชอบใจแล้วก็วิ่งหนีมันนะนั่งคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ไป นะอย่างนี้ก็เลยไม่ได้อะไร นะก็นั่งทรมานไปเฉยๆแค่นั้นนะ มันวางใจก่อนเลยในเบื้องต้นสงบหรือไม่สงบก็ช่างมัน นะ ดูมันอยู่เฉยๆ นะให้เห็น ว่าธรรมชาติของกายของใจมันเป็นอยู่อย่างนี้นะ บังคับมันก็ไม่ได้มันเป็นอนัตตา นะมันไม่ใช่ ตัวตนของใคร นะเราไม่ได้เป็นเจ้าของร่างกายหรือไม่ได้เป็นเจ้าของจิตใจนี้นะ มันทำงานอยู่โดยธรรมชาติของมัน นะ ถ้าเรายอมรับในเบื้องต้นอย่างนี้ก่อนได้เนี่ยก็จะยอมรับ ทุกสภาวะที่มันเกิดขึ้นกับเราณขณะนี้ นะ อันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาอย่างนี้ นะทีนี้พอเราฝึกรู้สึกตัวอยู่บ่อยๆบ่อยเข้าเดี๋ยวมันก็ค่อยๆสงบขึ้นมาเอง นะความสงบเป็นผลมาจากการรู้สึกตัว ที่มันต่อเนื่องเนืองๆ รู้บ้างเผลอบ้างแต่พอรู้บ่อยๆทีๆเข้าไปความเผลอลดลงลดลงมันก็สงบขึ้นมาเอง นะ มันก็สงบมาเกิดจากไอ้ตัว ความไม่รู้ที่มันน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆเนี่ย นะ แต่พูดภาษาพระก็นิวรณ์มันดับไปความสงบมันก็เกิดนั่น สิ่งที่มันรบกวนจิตใจอยู่มันหายไปนะความสงบมันก็เกิดขึ้น นะแต่ถ้าเกิดมันยังรบกวนอยู่วุ่นวายอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่สงบแค่นั้นเอง แต่สังคมยุคใหม่เนี่ยมันสังคม ที่มันส่งจิตออกนอกอยู่ตลอดเวลาอยู่กับโทรศัพท์มือถืออยู่กับ เรื่องอื่นๆเยอะแยะไปหมดนะ มันก็เลยไม่ค่อยจะสงบนะสงบได้ยากนะเมื่อก่อนไม่มีเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้ นะจะหาความบันเทิงสักอย่างก็ต้อง นอนเปิดวิทยุฟังนิยายสมัยก่อน ฟังนวนิยายฟังลิเกกันคนสมัยโบราณ นะทีวีก็หมู่บ้านหนึ่งมีสัก2 เครื่องนะ มันไม่มีความบันเทิงอะไรอย่างอื่นเพราะมันก็อยู่กับตัวเองมากขึ้น นะอย่างมากก็ พบปะพูดคุย นะไปทำกิจกรรมร่วมกัน ไปทำบุญร่วมกันที่วัดอะไรมีอยู่แค่นั้นนะปีหนึ่งก็จะมีงานประจำปีสักครั้งหนึ่ง มีลิเกมีหนังกลางแปลงอะไรเงี้ยสมัยก่อน เดี๋ยวนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วมันความบันเทิงมันมีอยู่รอบตัวไปหมดนะ มันพร้อมที่จะส่งจิตออกนอกได้ตลอดเวลา เพราะในความสงบก็หาได้ยากขึ้นนี่เป็นเรื่องธรรมดา แม้กระทั่งจะคิดเองก็คิดไม่เป็นแล้วตอนนี้นะ AI ช่วยคิดให้หมด นะ ใจมันก็เลื่อนลอยเลื่อยเปื่อยไปนี่ ไม่มีจุดโฟกัสอะไรสักอย่าง นะก็เลยสงบยาก นะสิ่งแวดล้อมมันทำให้มันเป็นอย่างนั้น มันตอนนี้ก็ ทางที่ดีนะอยากให้สงบเร็วก็วางมือถือลง นะกำหนดเวลากับตัวเอง เวลาไหนจะดูเวลาไหนจะทำความรู้สึกตัวเนี่ย ถ้าอยากให้สงบเร็วก็ง่ายมากเลยคืออยู่ความรู้สึกตัวทั้งวัน นะจะยืนเดินนั่งนอนอะไรก็ฝึกรู้สึกตัวนะไปเดินบิณฑบาตก็รู้สึกตัวนะ เท้ากำลังเหยียบพื้นอยู่รู้สึกได้ไหมถึงความอาการเคลื่อนไหวของขา การกระทบของเท้า ความเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงที่กำลังปรากฏขึ้นณขณะนั้นเงี้ยนะถ้าเรา รู้สึกตัวอย่างเงี้ยอยู่เนืองๆ มันก็จะช่วยให้สงบเร็วขึ้นเวลาฉันข้าว นะ เวลาตักอาหาร นะดูใจตัวเอง ไอ้นั่นก็น่ากินไอ้นี่ก็น่าฉันเนี่ยนะ เห็นถึงความโลภที่มันเกิดขึ้นในใจไหมความอยากที่มันเกิดขึ้นในใจ หรือความหงุดหงิดรำคาญอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นนะรู้สึกได้ไหม ขณะเคี้ยวขณะกลืน นะทำความรู้สึกตัวไป มันอร่อยหรือไม่อร่อยรับรู้ตามความเป็นจริงไม่ปล่อยจิตมันคิดเรื่อยเปื่อย นะเวลาร่างกายมันเคลื่อนไหวเงี้ยมันจะรู้สึกตัวได้ง่าย นะฝึกเดินจงกรม เดินกลับไปกลับมายังมีสตินี่แหละนะ ไม่ไกลนักไม่ใกล้นักไกลนักก็เวียนหัวไกลเกินไปกับจิตฟุ้งซ่านเลื่อนลอยได้ง่าย ในพอเรา ฝึกอยู่เงี้ยอยู่เนืองๆจะกวาดวัดก็รู้สึกตัว มือกำลังเคลื่อนอยู่แขนกำลังเคลื่อนอยู่ไหล่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ขณะที่กวาดวัดนี่นะ เนี่ยพูดคุยกันให้น้อย รู้สึกตัวให้มากนี่นะแต่เราทำอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆก็จะช่วยให้ นะมันไปเพิ่มกำลังของสติมากขึ้น นะพอสติมีกำลังมากขึ้นการกลับมารู้สึกตัวก็เร็วขึ้นเผลอคิดเอา รู้ว่ากำลังคิดกลับมาอยู่กับ ร่างกายที่นั่งอยู่ลมหายใจที่กำลังเข้าออกอยู่ นะ ก็ทำอย่างเงี้ยนะทำซ้ำๆย้ำๆทำซ้ำๆบ่อยๆก็เกิดทักษะ เกิดความชำนาญขึ้นมาแค่นั้นเอง นี่ถ้าเราทำๆเลิกๆนะมันไม่ได้เรื่องกูก็เลิก มันก็เลยไม่เกิดความชำนาญขึ้นมา ไม่มีทักษะ นะมันก็ยากที่จะสงบแค่นั้นเอง อย่าลืมว่าความสงบหรือสมาธินั้นเป็นพื้นฐานของ การเรียนการทำงานทั้งหมดนะแม้กระทั่งนักกีฬาก็ยังต้องฝึกสมาธินะเดี๋ยวนี้ นะทีนี้ถ้าเกิดว่าจะต้องทำงานนะแต่จิตมีสมาธินะไปดูนะพวก CEO ดังๆทั้งหลาย แม้จะไม่ได้นับถือพุทธศาสนาก็ตามนะพวกนี้เขานั่งสมาธินะ ก็ถือว่า meditation เป็นพื้นฐานที่จะทำให้การคิดงานการตัดสินใจอะไรต่างๆการบริหารงานทั้งหลายนี่ นะมันง่ายขึ้น นะ ตัดสินใจได้แม่นยำถูกต้องมากขึ้นนะเขาก็ฝึก นะ นี่ถ้าพระเราไม่รู้เรื่องสมาธิเลยนี่จบเพนะเพราะอะไรเพราะชาวบ้านเขาก็ฝึกกัน นะญาติโยมก็สนใจมาฝึกปฏิบัติกันเยอะแยะ นะ แต่พระเนี่ยไม่ค่อยอยากจะทำ นะต้องจะสอบเนี่ยโอ้ยกลัวจะจำไม่ได้พยายามต้องดูหนังสือ แต่จิตไม่มีสมาธิมันจะเอาความจำมาจากไหนนะจิตมันฟุ้งไปหมด นะ จะเอาอะไรมาจำนะมันไม่โฟกัสแต่สมาธิคือการโฟกัสอยู่ที่อย่างใดอย่างหนึ่งนะ จิตมันตั้งมั่น พอไม่มีสมาธิจะเอาอะไรมาจำท่องให้ตายก็ไม่จำ ดูแล้วก็ลืม อยู่อย่างนั้นนะ มันจะเอาอะไรมาจำ อย่าลืมว่าไอ้จำเนี่ยมันไม่ใช่แค่สมองอย่างเดียวนะ มันเรื่องของจิตด้วยนะตัวสัญญาขันธ์ที่มันทำงานอยู่ นะ สัญญาขันธ์มันเลื่อนลอยเลื่อยเปื่อยหาจุดโฟกัสไม่ได้ มันจะเอาอะไรมาจำ นะแต่วิธีการจำคือมันจำด้วยใจอย่างหนึ่งจำด้วยสมองอย่างหนึ่ง จำด้วยสมองเวลามันมึนงงง่วงนอน อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ มันก็ไม่จำแล้วสมองเนี่ยนะแต่ถ้าใจมันคนละเรื่องกัน มันเป็นนามธรรม นะ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เขาทำงานร่วมกันอยู่นะทำงาน ปรุงแต่งไม่ใช่แค่สัญญาอย่างเดียวสังขารก็ต้องปรุงแต่งด้วยมันถึงจะจำได้ นะ วิญญาณก็ต้องเข้าไปรับรู้อยู่ด้วยอย่างนี้นะ ตัวสมาธิเองก็เป็นกลุ่มของสังขารขันธ์อยู่แล้วอย่างนี้ นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกอย่างเงี้ยนะ ให้มันจำด้วยใจเนี่ยนะ ฟัง มีสติรู้อยู่มันอาจจะจำไม่ได้แล้วนึกไม่ค่อยจะออกแต่เวลาเห็นข้อสอบมันทำได้นะเป็นอย่างนั้นนะนี่ทดสอบทดลองกันมาเยอะแล้ว นะ เห็นหลบกันจังเลยพยายามที่จะหลบเลี่ยงการนั่งสมาธิ นะเสียเวลาดูหนังสืออย่างเงี้ยนะ ลองผสมผสานในระหว่าง นะสิ่งที่เราคิดว่าทำอย่างเงี้ยมันถึงจะเรียนได้รู้เรื่องจะจำได้กับผสานกับพุทธศาสตร์เข้าไป นะคือการฝึกสมาธินี่เข้าไปด้วย นะแต่จิตมันสงบตั้งมั่นนะ มันใช้เวลาน้อยมันเปลืองสมองน้อยกว่า นะมันจะดูอะไรมันก็จะจำได้ง่ายมันประทับอยู่ในใจนะมันไม่ได้ทับ ไม่ใช่ประทับอยู่แค่สมอง นะพอมันเห็นปุ๊บนะมันจะจิตมันจะปรุงขึ้นมานะ มันจะตอบคำถามนั้นได้ นะ อันนี้เป็นเรื่องที่ประหลาดอย่างหนึ่งแต่ว่าเห็นกัน พิสูจน์กันมาเยอะแล้วนะ ท่านอย่าหนีไปกลัวเรื่องนั่งสมาธินะ ยิ่ง เวลาที่จะต้องตัดสินใจอะไรหรือเวลาที่จะต้อง สอบอะไรเงี้ยนะมันเป็นเรื่องที่จะต้องอาศัยจิตที่เป็นสมาธิอย่างยิ่ง นะ จิตที่เป็นสมาธิก็จะช่วย ผลที่เกิดขึ้นกับสมาธิคือความปีติสุขปัสสัทธิพวกนี้มันโผล่มาด้วยนะ จิตมันเบิกบานสมองมันปลอดโปร่งแล้วทีนี้นะ นึกคิดอะไรมัน นึกออกได้ง่าย นะถ้าไม่มีสมาธิเสร็จแล้วนี่จบสมองเครียดไปหมด นะไอ้ที่ควรจะตอบได้ถูกอีกที่ควรจะจำได้ก็เพี้ยนไปใหญ่ทีนี้ เป็นอย่างนั้น อย่าทิ้งพระพุทธเจ้าแค่นั้นแหละ เรียนธรรมะแต่ดันทิ้งพระเจ้าก็จบเพแค่นั้นเอง นะอย่าทิ้งพระพุทธเจ้าพระเจ้าสอนอะไรไว้ก็ทำมาอย่างนั้นนะ ศีลสมาธิปัญญาให้ครบ นะ เดี๋ยวสวดมนต์กัน